คุณกุ้งอันนี้คือต้นฮอลแลนด์ที่ปลูกระยะที่สอง
ใช่ค่ะ
ห่างจากแปลงที่แซมกล้วยกี่เดือนสองเดือน
เกือบสองเดือนค่ะ
เท่ากับตอนนี้อายุหกเดือน
ค่ะ
หกเดือนติดลูกได้แบบนี้ก็ถือว่าเร็วนะแต่ว่าเนื่องจาก ปลูกค่อนข้างถี่กันไปสอง หกเดือนเนี่ยมันแซมชนกันหมดโอ้โหคิดดูว่าปลอดสารไม่ปลอดสารเนี่ยมีลูกนกอยู่ตรงเนี้ย
<chuckles>
เนี่ยรังนกเห็นไหมฮะ
นกเต็มใช่ค่ะ
อ่าถ้า ใช้ยามันตายไปแล้วนี่คือยันยืนยันว่าระบบปลอดสารแน่นอนนะครับเนี่ยจากที่ติดลูกข้างหลัง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ แปลงที่เห็นทั้งหมดเนี่ย หกเดือนถืออย่างนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพออีกสองเดือนเนี่ยพวกนี้มันก็จะเริ่มไล่สุกนะครับมันก็จะไล่แก่อาการนี้ข้างบนก็จะมีติดดอกอยู่นะครับไม่ถือว่าก็ยังถือว่าต่อเนื่องอยู่นะแล้วอย่างนี้ถามว่ามั่นใจระบบโปรพัทไหม
ค่ะ ค่ะ มั่นใจค่ะ
นะมือใหม่หัดขับทำได้แบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะขนาดพวกมือเก่าๆแถวนี้ตายหมด
ค่ะ เห็นในในทางพัฒนานิคมมาทางพระบาททางนู้นน่ะ
นะ ฮะ
ที่ไปเอาพันธุ์จากเขามาเนี่ยแหละค่ะเขาเป็นโรค
อ่า เป็นโรค ตายหมด
ค่ะ เป็นโรคที่กุ้งบอกว่ามันคอหงิกอะค่ะ
อืม
เดี๋ยวกุ้งเก็บไปให้อาจารย์ดูเนี่ยต้นเนี้ย
อ่าอ่า
ถ้าเป็นแล้วมันไม่หายอะ
แต่นี่ส่วนใหญ่บางทีที่เข้าไปอาการลายตอนนี้ก็หายแล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะหายแล้วก็โอเคก็ถือว่า น่าพอใจในระดับหนึ่ง นะครับ ก็ดูจากต้นนี้เนี่ย หกเดือน มันก็ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันลาย
ใช่ค่ะ มันลาย
ใช่ไหมตอนนั้นเคยถ่ายรูปผมดูทีมันลายตอนนี้มันหายแล้ว
มันลาย ค่ะ
นะผิวมันเริ่มเริ่มสมานคืนได้ นะฮะก็อันนี้ก็เป็นผลพวงจากการฉีดท็อกซิน
ค่ะ
นะอ่าโอเคแล้วเดี๋ยวไว้ผมจะเข้ามาใหม่เดี๋ยววันนี้จะเช็คดินให้นะครับดูว่ามันขาดธาตุอาหารอะไรจะเร่งการขยายลูกยังไงนะครับก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับรายการคลินิกเกษตรโปรพัฒน์จะเข้ามาดูในแปลงที่อำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีใหม่นะครับแล้วดูความสำเร็จ ในอนาคตนะครับแล้วเราจะถ่ายขึ้นใหม่ครับสวัสดีครับ